ทุกคนคลาสของเราวันนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกต้นขาเอ็นร้อยหวายแล้วก็ข้อเท้าของเราด้วยซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ขาไม่ค่อยแข็งแรงออกกำลังกายก็จริงแต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือไม่เคยมีพื้นฐานโยคะมาก่อนเลยคุณฝึกได้แต่แนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นโรคเกี่ยวกับความดันสูงความดันต่ำหรือเป็นบ้านหมุนไม่แนะนำคลิปนี้นะคะขอคนที่สุขภาพปกติไม่มีปัญหาเรื่องของระบบเลือดแค่ขาไม่แข็งแรงอย่างเดียวพอมีทั้งฝึกแบบง่ายแล้วก็เพิ่มเลเวลขึ้นไปนิดนึงให้เราได้บริหารกล้ามเนื้อมากขึ้นก่อนที่เราจะไปฝึกกันฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามหรือกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วยและเมื่อคุณพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ็กซ์ไซส์นี้ให้ทุกคนยืนแยกเท้าความกว้างประมาณ1เมตรนะและเปิดปลายเท้าออกทั้งหมด45องศา มือจับที่เอวเลยทุกคนสำหรับบางคนเนี่ยแค่ยืนก็ยากแล้วนะให้เราฝึกเกร็งก้นเกร็งสะโพกต้นขาของเราไว้เกร็งไว้ค่ะและไปพร้อมครูหายใจเข้า หายใจเข้าไปจนสุดคือเข้าไม่ได้แล้วนั่นเองเกร็งหน้าท้องไว้เราจะเขย่งส้นเท้าขึ้นนิดเดียวพอให้รู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าจมูกเท้าของคุณค้าง3วินาที3 2 1กดส้นเท้าหายใจออกให้หมด แบบนี้นะนับเป็น1เซตเราจะทำอีก4ครั้งทุกคนพร้อมครูหายใจเข้ารอบที่2เกร็งก้นไว้เขย่งส้นเท้าขึ้นไม่ต้องเยอะกดปลายเท้าไว้นับ3 2 1วางส้นเท้าลงหายใจออก มาหน้ารอบที่3หายใจเข้า เข้าสุดหน้าอกขยายซี่โครงขยายเกร็งไว้เขย่งส้นเท้ากั้นหายใจไว้เก็บหลังตรง3 2เกร็งก้น1กดส้นเท้าหายใจออก เยี่ยมมากๆเลยอีก2ครั้งหายใจเข้า จับเอวไว้ค่ะเขย่งส้นเท้าขึ้น ค้างไว้3 2รู้สึกน่องออกแรงนะ กดส้นเท้าหายใจออก ครูขออีกรอบเดียวทุกคนเกร็งก้นหายใจเข้า พร้อมกันเขย่งส้นเท้า นับ3กั้นหายใจไว้2 1กดส้นเท้าหายใจออก โอเคเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเราไปต่อนะรอบนี้เราจะเขย่งส้นเท้าค้างไว้ทุกคน ต่อเนื่องเลยนะแล้วให้คุณหายใจเข้า กั้นหายใจไว้งอเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อยให้รู้สึกหน้าขาของคุณเริ่มเกร็งและนับ3 2 1เหยียดขาหายใจออกกดส้นเท้าลง เริ่มเมื่อยใช่ไหมคะเมื่อยนะขออีก4ครั้งพอทุกคนทำไม่เยอะพร้อมครูหายใจเข้าเก็บหลังตรงเหมือนเดิมทุกอย่าง กั้นหายใจกระชับหน้าท้องเขย่งส้นเท้างอเข่าเล็กน้อย เกร็งไว้นับ3ครั้งนิ่งๆ2 1เหยียดขาหายใจออกกดส้นเท้า ทำไมเราต้องเกร็งท้องเพื่อมั่นใจว่าตัวเราไม่แกว่งหน้าหลังไปมาหน้าขาเราได้หน้าท้องด้วยค่ะท่านี้กระชับหน้าท้องด้วยขออีก3ครั้งทุกคนหายใจเข้า เริ่มเมื่อยนะเขย่งส้นเท้าปุ๊บงอเข่าเล็กน้อยเล็กน้อยพอถ้าใครรู้สึกโอเคมากเลยนะคุณย่อลงมาได้อีกโดยที่คุณเขย่งส้นเท้าไว้ออกแรงเปิดหัวเข่าออกไปด้านข้างเหมือนเราง้างเข่าออกนับ3ง้างออก2 1เหยียดขากดส้นเท้าหายใจออก โอเคเยี่ยมมากเลยอีก2ครั้งเท่านั้นอยู่ด้วยกันทุกคนหายใจเข้าจับเอวหรือจะห้อยแขนลงไปก็ได้ถ้าเริ่มเมื่อย ไม่ไหวแล้วไม่ต้องทำจนครบนะไปพร้อมครูเขย่งส้นเท้าขึ้น1นิ้ว เกรงไว้งอเข่าลงมาใครไหวให้หน้าขาขนานพื้นเลยน้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้ารู้สึกได้เลยก้นกระชับหน้าขากระชับแป๊บเดียวนับ3เกร็งกลั้น2เกร็งกั้นหายใจ1ยืดขาหายใจออก สุดยอดเท่าไหร่แล้วทุกคนอ่ะอีก2ครั้งพร้อมครูหายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังขึ้น ท้องกระชับซี่โครงขยายเขย่งส้นเท้า1นิ้วงอเข่าลงมานิดเดียวก็ได้หรือหน้าขาขนานพื้นหลังนิ่งๆ3เกร็งท้อง2 1เหยียดขาหายใจออก โอเคขออีกรอบเดียวเท่านั้นทำได้หายใจเข้าให้ลึกค่ะ เข้าสุดกระชับท้องเอวเล็กซี่โครงขยายเขย่งเท้า1นิ้วแล้วงอเข่าลงมาจับเอวหรือห้อยแขนนับ3ขาเริ่มสั่นนะ2ถูกต้องเลย1เหยียดขากดส้นเท้าหายใจออก แล้วเก็บขาขาคลายขาขยับขาขยับขานิดหนึ่งคุณจะปวดปวดบริเวณจมูกเท้าถูกต้องเลยท่านี้เราได้น่องเรียวด้วยได้กระตุ้นระบบเผาผลาญและทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นด้วยนะหน้าขาแข็งแรงเคล็ดลับของท่านี้ก็คือว่าเน้นการฝึกต่อเนื่องฝึกสม่ำเสมอ ให้ดีทุกคนฝึกช่วงเช้าได้เลยท่านี้นะคะใครไม่ไหวจริงๆเนี่ยคุณทำแค่เขย่งส้นเท้าขึ้นแค่นี้พอวันละ5 ถึง 10 ครั้งแต่ถ้าใครไหวให้เขย่งก่อน5ครั้งเป็นการ warm up ข้อต่อของเราก่อนแล้วจึงฝึกในเซตงอเข่าอีก5ครั้งฝึกทุกวันฝึกสม่ำเสมอฝึกต่อเนื่องแล้วจะเห็นผลขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า